สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมนะครับ กานต์ แสงทองมีเดีย Channel นะครับ วันนี้พามาชมต้นพันธุ์ที่สวยมากๆสำหรับไผ่บงหวาน ต้นพันธุ์ที่สวย ต้นพันธุ์ที่พร้อมลงปลูก เพื่อนๆที่สอบถามไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ โทรมาคุยกันได้เลย โทรมาสอบถามกันได้เลย ต้นพันธุ์ที่พร้อมมีรากเท่านั้นนะครับ ที่เราจะส่งให้ลูกค้า เพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์ที่แข็งแรง ต้นพันธุ์ที่ปลูกแล้วสบายใจว่าจะต้องมีรากพอสำหรับการลงปลูกนะครับ จุดสังเกตในการดูก็คือจะมีรากตรงในถุงนะครับ จะมีรากออกมาว่าบางทีเขาก็จะโผล่มานอกถุงนะครับ อันนั้นก็คือข้างในก็สมบูรณ์แล้วว่าเขามีราก และก็ทุกหน่อทุกเง่าที่เพาะชำก็คือจะมีตาแล้วนะครับ ตาก็คือหน่อ ตาก็คือที่เขาจะให้หน่อในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ทุกเง่า เง่าละหลายๆตา ก็คือจะเป็นต้นพันธุ์ที่มีตาแล้วก็จะให้หน่อในหลังจากที่เราปลูกไว้แล้วก็จะให้หน่อทยอยออกหน่อไปเรื่อยๆ จากตาของเขานะครับ ตาก็จะมีเขาเรียกว่าสุดตานะครับ เง่าแต่ละเง่าก็คือเราจะรักษาตาไว้สำหรับให้ลูกค้าที่จะมีหน่อแน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่าปลูกแล้วจะไม่ให้หน่อนะครับ ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง คัดเลือกแล้วเลือกแล้วเลือกอีกนะครับ ก่อนที่จะเอามาเพาะชำนะครับ ปลูกง่ายโตเร็วแล้วก็ให้หน่อดีให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปีสำหรับไผ่บงหวานชุดนี้นะครับ บงหวานทานหน่อสดได้กินหน่อดิบได้นะครับ ไม่ขมรสหวานกรอบอร่อยมากๆเลยนะครับ ชุดนี้ก็คือแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่จะไปปลูกในฤดูกาลนี้นะครับ ไม่ต้องรอปีหน้านะครับ รอปลูกปีนี้เลย ไม่ต้องไปรอว่าปีหน้าค่อยปลูกนู่นนี่นั่นไม่ต้องเอาปีนี้เลยนะครับ เนี่ยดู ไม่สวยผมก็ไม่ได้ส่งให้นะครับ ต้นพันธุ์ไม่สวยไม่มีครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยสำหรับชุดนี้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ โทรสายตรงมาแอดไลน์มานะครับ 0939654964 ผมมีหลายเบอร์นะ เบอร์ 2 เบอร์ 9 เบอร์จัมโบ้มีไซส์ใหญ่ ไซส์กลางผมไม่อยากพูดเพราะว่ามันเป็นใหญ่หมดเลยนะครับ เนี่ยจัมโบ้ก็มี ต้นพันธุ์สวยนะครับ สอบถามโทรสายตรงแอดไลน์ 0939654964 กันเข้ามาได้เลยนะครับ